สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ THEBANK วันนี้ผมก็จะมี trick ดีๆมาบอกกันวิธีหาเงินแบบง่ายๆโดยไม่ต้องเติม เงินทะลุร้อย เอ็ม แน่นอนครับผมเพียงแค่คุณมีความพยายามไอสัตว์กูจะพิมพ์เร็วเอ้ยไม่ใช่พูดเร็วไปทำไม โอเคก็ ก็วันนี้ สวัสดีทุกคนครับผมผมก็จะมีวิธี trick ดีๆสำหรับการหาเงิน ร้อย เอ็ม บวกแบบ แบบสบายๆ easy easy แบบ นั่งอยู่เฉยๆอ่ะกดลีกไป แค่นั้นเอง ถ้าคุณแบบ ไม่มีโปรแกรมกดลีกอย่างเงี้ยก็ ก็ <laughs> ก็กดมือครับผมหรือว่าจ้างผมกดได้ ราคาอยู่ใน Fanpage แล้วไปดูกันเลยนะฮะง่ายๆไม่ได้ยาก ก็ใครที่ใช้บริการบ่อยครับผมผมก็จะมีโปรแบบ สักวันหนึ่งแบบแบบผมมีวันหนึ่งแบบไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้สัตว์วันนี้กูไปทำอะไรมาว่าดีใจชิบหายผมก็กดฟรีแม่งเลยกดฟรีเอออะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ผมจะมาบอกวิธีการ หาเงินแบบ มันยังหาเงินได้อยู่นะใน engine นี้นะ แค่มีความพยายามนิดหน่อยแต่ว่ามันอาจจะหาได้ล่าช้ากว่าตอนเก่าที่มันเอาจำลองลีก หนึ่งพัน ออกไปแล้ววันนี้มันก็จะเหลือแค่เจ็ดสิบ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ แล้วก็เจ็ดสิบ <laughs> อ่าบางคนอาจจะยังไม่รู้มันคืออะไรคือตอนแรกใช่ไหมแบบ เปิด engine ใหม่ครับผม engine ใหม่ว่าเออใช่ engine ใหม่เปิดปุ๊บมากดได้ละ หนึ่งพัน จำลองลีก แล้วก็มาอีกสักพักหนึ่งไอสัตว์ถูกปรับเหลือห้าร้อยอีกสักพึ่งอีกสักพักหนึ่งมันกดได้วันละสิบละ แล้วก็มาถึงณปัจจุบันครับผม นะกรุงรัตนโกสินทร์ครับผมกดได้เหลือแค่เจ็ดสิบ โอเค อย่างแรกครับผมซื้อกล่องเขียวมาลงทุนสัก ยี่สิบ เอ็ม อ่ะ อันนี้ครับผมซื้อมาร้อยชุดก่อนแล้วกันถ้ายังไงไม่พอถ้าจำลองลีกร้อยชุดเนี่ยมันจะได้จำลองลีกประมาณแปดร้อยครับผมเท่าที่ผมคำนวณเจ็ดร้อยหรือแปดร้อยเนี่ยแล้วก็อ่ะถ้าเราไปกดจำลองลีกใช่ไหมแต่ละการอัพเวลอ่ะมันจะแถมจำลองลีกด้วยเออง่ายๆ โอเค พอมันแถมจำลองลีกเราก็จะอาจจะได้ประมาณเก้าร้อยถึง หนึ่งพัน อะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าจำลองลีกไม่พอจริงๆ เรา คือผมเนี่ย จะกดให้ให้สักเวลห้าสิบ พอแล้วก็เอาไปลบทิ้งครับผม ลบทิ้งยังไง โอเค จึ๊บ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 โอเค ลบทิ้ง พอถึงเวลห้าสิบปุ๊บลบทิ้งเลย แล้วก็ ลบทิ้งเนี่ย เวลามันจะปรับอย่างไอ patch ที่แล้วไอตอนเริ่ม engine ใหม่ไง มันจะมีแบบเวลาปรับ engine มันจะถูกลบประมาณ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงครับผม แต่ว่าณปัจจุบันมันถูกปรับไปเป็น หนึ่ง อาทิตย์ หนึ่ง อาทิตย์คือมึงจะไม่ทำอะไรได้เลย คือแบบก็นั่งเหงาหงอยไม่ต้องเก็บตรงเก็บตังค์ก็เล่น ไอ ดี เราไปนะฮะ ไอ ดี หลักอ่ะ ก็โอเค กดลีก กดลีกยังไงให้ได้ตังค์เยอะใน patch นี้นะปัจจุบัน กดไปดีครับ ไม่เห็นยาก ถ้ามีโปรแกรมคุณก็สบายจริงๆ ปล่อยไว้นั่นแหละ มันก็แค่เจ็ดสิบอันไง มันไม่นานด้วยไง ใช่ไหม กดประมาณ สิบยี่สิบ นาทีก็เสร็จแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมจะให้มาดูของรางวงรางวัลก่อน เอาเวล มาดู นี่ไง ดูของดีฮะ สุดยอด กล้วยทอด แปดถุงไปเลยอ่ะ ช่วงนี้หิว <laughs> นี่ฮะ ประมาณนี้ กงกล่อง โอเค ง่ายๆ สี่แปด เนี่ย top สิบ อ่ะ เราคุณคุณลองจินตนาการนะผม top สิบ หนึ่งใบนะ สี่เจ็ด นะ สี่ใบครับ เท่าไหร่ละ หกใบ อ่า พอเวล ห้าสิบ ปุ๊บ แล้วก็ไปรับของใน Manager โอเค ง่ายๆ เป็นไง easy easy สบายสบายครับผม ให้ผมกดนี่คุณจะสบายเลยผม เพราะว่าผมนี่งานเร็วอยู่แล้วนะฮะ ใครที่ใช้บริการแล้วก็ไปดูเครดิตใต้รูปว่าผม ผมไม่เกรียน ไอ ดี ผมไม่ใช่คนอย่างนั้นแน่นอนนะผม ระดับนี้ ก็ อ่ะ จะบอกว่าอีกอย่างหนึ่งครับผม ไอเนี้ย หนึ่งร้อยเจ็ด เอ็ม เนี่ย ผมไอ้นี่นะ ผมไม่ได้เติมสักบาทนะ อ่ะ อันนี้จริงๆเลย เปิดใจคุยกัน ไม่เติมสักบาทนะฮะ ก็ผมก็ทำแบบนี้แหละ อาทิตย์หนึ่ง วันหนึ่งใช่ไหม เรากดได้ เจ็ดสิบ อัน เจ็ดสิบ ครั้งต่อวันหนึ่ง มันจะรีทุก แปดโมงเช้าครับผม แปดโมงเช้าปุ๊บคุณก็มากดใหม่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อาทิตย์หนึ่งได้ละ สี่ร้อยเก้าสิบ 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 จำลองลีก เออ คุณกดไปละ แล้วก็มันจะใช้เวลาประมาณ สอง อาทิตย์ได้นะ สอง อาทิตย์ได้ครับผม เพราะว่ามัน สี่ร้อยเก้าสิบ ไง เพราะว่า หนึ่งอาทิตย์เนี่ย ไม่ใช่ดิ เออ สองอาทิตย์รวมกัน คุณก็จะน่าจะได้ละ ห้าสิบ เวล ห้าสิบ ไปเป๊ะเลย น่าจะได้นะ ถ้ามัน ถ้าจำลองลีกอะไรพอหมดละ เออ ประมาณนี้ แล้วก็ บางทีคุณอาจจะสงสัย เดี๋ยวผมไป ผมจะบอกวิธีแบบ ใครมี เอ็ม พี เยอะๆ ว่ามันทำอะไรได้ บางคนก็รู้แล้วล่ะ นะฮะ แล้วก็วิธีจำลองลีกนี่ มันก็แบบเป็นแบบวิธีเก่าแหละ แต่ว่าบางคนก็แบบไม่อยากแล้วว่ะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยทำไมวะ แผ่นนี้แม่งหาเงินยากแล้วว่ะ ไม่ยากครับผม แค่คุณมีความอดทนแล้วก็รอได้แค่นั้นเอง นี่บางคนอาจจะสงสัยว่า Lucky Box นี่มันทำอะไรได้ ก็เปิดไปครับ เงินเนี่ยจะออกบ่อย เอ็ม พี ด้วยครับ จะออกบ่อย แล้วก็ผมอะ ไปสุ่ม เอ็ม พี มา แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมให้ดู ในสายนี้ก็กดรีบ รีบๆออก เออ มาฮะ ไปที่ช็อป เอ็ม พี บางคนนี่ไม่ไม่เข้ามาดงมาดูอะไรเลย เฮ้ยแบบ บางคนนี่ เอ็ม พี มันเป็นแสนแล้วนะ ง่ายๆครับผม นี่เลยแลกแม่งเลย นะฮะ แลกแม่งเลยเนี่ย ลงแลกแม่งเลยเนี่ยเพอตอนเผลอตอเลสออก ไอ้ไอ้ชิบหาย รวยเลย โอเค แล้วก็ผมเพิ่งเปิดไปครับผม ผมก็ไปแลกมาเนี่ย ได้ป๊อกป่าแล้ว โอ้โห อะไรมันจะง่ายขนาดนั้น อืม วิธีนี้นี่แบบ หาหาเงินง่ายมากจริงๆ แต่ว่า มันจะหาเงินยากกว่าอันเก่าหน่อยนะ อันเก่าเนี่ย ไออันเก่าที่มันกดได้พันชิ้นเนี่ย อ้าว นี่ไง ป๊อกปลาออกเลย อันเก่าใช่ไหม มันจะกดได้พันชิ้น เพราะอะไร ทำไม จี เอ็ม มันต้องเอาออกไป เพราะว่าคนมันแห่กดกันครับ คนมันแห่กดกันคือมันมีโปรแกรมกดลีกฟรีด้วยไง ใช่ไหม พอกดลีกฟรีแล้วคนก็แบบแชร์โปรแกรม อ่ะ เพื่อนเพื่อน เอาไปเลยเพื่อน โปรแกรมนี้แม่งดีว่ะ เฮ้ย เอาไปกดกัน พอกดกันมากๆ เป็นแสน เป็นล้านคนที่หายแล้วไง เซิร์ฟล่มครับผม นั่นแหละฮะ ที่สาเหตุ จี เอ็ม แม่งต้องออกไป นะฮะ มันก็เลยปรับเหลือ เจ็ดสิบ ต่อวันพอจะได้แบบ เซิร์ฟมันจะได้แบบมีความ เออ ดีหน่อย เออ แล้วก็ คือไออย่างนี้ไม่ใช่เป็นแค่ไทยนะ บางคนอาจจะแบบ บางคนอาจจะสงสัย เฮ้ย อะไรวะ เซิร์ฟไทยมาอย่างนี้ ทั้งอาเซียนครับผม เป็นหมดนะฮะ เวียดนามก็เป็น สิงคโปร์ก็เป็นนะฮะ ใช่หรือเปล่าว่าสิงคโปร์เป็นมั้วผมก็ไม่เข้าใจ แต่ว่าเวียดนามน่าจะเป็นแหละ แต่ว่าเกาหลีก็ เกาหลีเขาแบบ ใครที่ได้เวลร้อยเหมือนจะได้การ์ด World Legend เนี่ยนะ เขาก็เลยแบบ เกาหลีครับผม เขา เขากดได้ หนึ่งพัน นะ แต่ว่าไอ้จำลองนี้จะหายากมากนะฮะ ก็ประมาณนี้ ใครที่ยังงงว่าเฮ้ยมึงจะออกทำไมว่า จี เอ็ม ก็ได้ทราบกันไปแล้วนะฮะ ผมไม่ได้เข้าข้าง จี เอ็ม นะฮะ ผมก็เป็นคนเล่นคนหนึ่งที่ ที่ไม่อยากจะยกอะไร ไม่อยากจะดุ้งอะไร แต่ว่า เอาสักหน่อยมาพูดสักหน่อยนิดนึง โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องมีเพียงเท่านี้ครับผม ใครที่จะติดต่อให้ผมกดจำลองลีกทักมาเลย Fanpage นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ เออ ลืมบอกอีกอย่างหนึ่ง เวลาจะเปิดกล่องเขียวแนะนำให้เปิดในโทรศัพท์ครับผม เพราะว่ามันจะเปิดง่ายและไวมากนะครับ สำหรับวันนี้ไปจริงๆแล้วฮะ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดไลค์ให้หมดเลยนะฮะ ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ